สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านเด้อจ้า วันนี้เด้อจ้าก็เป็นวันที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 จ้า วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องสาวภูปอจ้า วันนี้สาวภูปอจะมาสรุปอาจารย์ที่ให้แนวทางเข้าในงวดนี้ จะมีท่านอาจารย์ใดบ้าง สำนักใดบ้าง มาชมกันเลยจ้า งวดนี้ก็เป็นแนวทางของวันที่ 16 ที่ผ่านมานี่เด้อจ้า หรือมื้อวานนั่นเองจ้า ว่าอาจารย์ใดท่านให้แม่นให้คิวแน่จ้า ก็จะมีทั้งอาจารย์ที่เข้าและก็บ่เข้า เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติเด้อจ้าทุกท่าน หาก FC คนใดที่ติดตามอาจารย์ใดแล้วเข้าหรือบ่เข้าก็อย่าฟ้าวท้อใจจ้า เพราะว่างวดหน้าสาวภูปอก็ยังทำหน้าที่ในการหาแนวทางเลขให้โชคมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยจ้า งวดนี้ก็เข้าทั้งหมดสามอาจารย์ นั่นก็คือ อาจารย์โหนอีสาน อาจารย์โชคดี และอาจารย์เซียนนิรนามจ้า นี่ก็คือท่านอาจารย์โหนอีสาน งวดนี้เข้าเต็มๆ สองโต นั่นก็คือ 38 หรือ 83 นั่นเองจ้า หาก FC ท่านใดที่ติดตามเบิ่งคลิปของท่านอาจารย์โหนอีสานก็จะทราบว่าท่านได้ให้มางวดนี้ตรงเป๊ะๆ จ้า อาจจะมีการใช้กลยุทธ์หรือไหวพริบในการลุ้นลอตเตอรี่ นั่นก็คือการที่มันอาจจะสลับกันสองตัวหน้า หรือว่าเอิ้นว่าบางเทื่อมันก็สิย้ายหม่องเด้อจ้า หากท่านใดที่ติดตามชมคลิปอยู่เรื่อยๆ ก็จะสามารถนำไปลุ้นได้ถูกต้องจ้า เลขงวดนี้สามตัวออก 221 ส่วนเลขสองตัวออก 38 ตรงเป๊ะๆ นั่นก็คือเลขล่างเด้อจ้า ตรงเป๊ะเลยงวดนี้ หากท่านใดที่ได้โชคจากท่านอาจารย์โหนอีสานในงวดนี้ สาวภูปอก็ต้องขอแสดงความดีใจนำเด้อจ้า งวดหน้าก็อย่าลืมติดตามกันใหม่เด้อจ้า ต่อมาเด้อจ้า อาจารย์โชคดีจะเป็นตัวใดบ้างไปชมเลยจ้า นี่ก็จะเป็นท่านอาจารย์โชคดีที่เลขวิ่งเข้าตรงๆ เลยก็คือเลข 1 เลขสามตัวมันออก 221 ซึ่งเลขวิ่งของท่านอาจารย์โชคดี ท่านก็เข้าเป๊ะๆ เลยจ้า หากท่านใดที่ติดตามเลขวิ่ง ก็อาจจะได้โชคจากเลขวิ่งเด้อจ้า ของท่านอาจารย์โชคดี ในงวดที่ผ่านมานี่จ้า ต่อไปจะเป็นของท่านอาจารย์เซียนนิรนามเด้อจ้า นี่ก็คือของท่านอาจารย์เซียนนิรนามเด้อจ้า งวดนี้เพิ่นกะคิวคักจ้าทุกท่าน ทั้งคิวทั้งแม่น เลขวิ่งล่างเข้า นั่นก็คือเลข 8 หากท่านใดที่ติดตามเลขวิ่งก็จะได้รับโชคจากหลายๆ ท่านอาจารย์ที่อ่านมาเมื่อกี้เด้อจ้า ก็ทั้งหมดสามอาจารย์ในงวดนี้ที่เข้า แต่หากท่านอาจารย์ใดที่งวดนี้ หรือเอิ้นว่างวดที่ผ่านมานี่ยังบ่ทันเข้ากะอย่าซีเรียสเด้อจ้าทุกท่าน เพราะว่ามันก็มีทั้งเข้าและบ่เข้าเป็นเรื่องธรรมดาจ้า แต่หากเข้าแล้วทุกท่านได้รับโชคใหญ่ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนำทุกท่านที่ได้โชคในงวดนี้ สาวภูปอก็ได้ข่าวมาว่า งวดนี้มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านที่ได้โชคใหญ่จากช่องสาวภูปอจ้า สำหรับคลิปนี้เด้อจ้า ก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์เลขเพื่อความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นจ้า บ่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่หากท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ